ฮัลโหลเช็คหนึ่งสอง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ภาพดีครับ อยากบอกเธอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ 你好，你好，我是李小路，我是周永福，สวัสดีทุกคนครับ
Good evening. Good evening. My name is Offroad ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อ ลองพูดไทยให้หน่อยพี่เออฉันได้
ได้ทานข้าวไหมครับได้ทานข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้ทานเลยเหรอ
ยังไม่ได้ทาน เนี่ยไม่เป็นไรยังไม่ได้ทานเป็นเพื่อน
เออ
อะไรนะครับ เนื้อหมาล่าหน่อย ตรงไหน ตรงไหนที่เปิดอยู่ตอนนี้
อูจา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้
ที่ไหน
จินเทียน
จินเทียนยู่หยี่เอาไม่ใช่
จินเทียนไม่สินเทียนใช่ไม่สินเทียน
อันนี้ซินเทียน
บอกว่าจินเทียนหัวไอ้หนี
รู้เปล่าว่ารักผมรักคุณแต่จินเทียนแปลว่าอะไรอ่ะ วันนี้ผมรักคุณ
อ๋อ รู้แล้วคุณแค่นั้นครับ คุณคือเธอที่ทำให้ใจผมยังเหงา ร้อนไหมครับ
ร้อนตอนนี้เราปล่อยให้ตัวเองก่อน เหมือนว่าหัวน้ำถอดได้ไหมส่วนใหญ่ไม่ได้แต่ผมถอดได้
ถอดได้
ถอดได้วันนี้
ถอดได้วันนี้
จริงๆแต่ผมไม่มีเหงื่อเลยนะตอนนี้ ถอดดีกว่า เดี๋ยว ไม่ใช่เสื้อเขาใช่ไหมที่เขาเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ใช่ที่เขาหรอก
มันเป็นซุปมันเป็นซุป
ไว้คนมันหนักมากเชื่อไหม แล้วมันหนามากยังเป็นผมอีกอ่ะ ไหวเหรอ
อบอุ่น
โอเค อ่ะงั้นใส่ไปเลย
อันนี้ออกแนวอบกูละ
อันนี้ไม่ใช่อบอุ่นนี่โอป้า โอปาคือเด้อโอปาสลาเฮ
อะไรนะ หัวเปียกเลย
ชินจ้า โอเคฝากหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่เสื้อของเรา มันแพงเหลือเกิน
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
จับตัวกันทีกี้เลย
หรือว่า
ไปแล้วก็ดูนะแล้วดูนะ จับตัวกันทีกี้เลย รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน
ชอบ
รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน ใช่ปะคือฝันไป
โอ้
รักคือดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน แป๊บนึงนะไฟจะส่องเยอะหน้าลอยฮะ
โอ้
ออกแนวหน้าลอยนิดนึงคนนี้
หล่อ หล่อ ตะโกนว่าพอหล่อมาก เออ
ไม่ทุกวันนี้ที่แบบบางคนแซวว่าอุ๊ยวันนี้พี่อู๋หล่อลอยมาเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรลอยจ๊ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่พี่เต้าหูนะโอ้โห ไม่ใช่พี่เต้าหูนี่ทุกคนเดี๋ยวรอ ไม่ใช่แค่น้ำตกไง ของผมอะที่ไม่เห็นว่าจริงๆวันนี้ผมก็ลอยแต่ที่ไม่เห็นเพราะว่าปิดคออยู่
วันนี้ช่วงเวลาเธอเขาชอบปล่อยไก่อะพี่นนท์ ไม่เรา หลอกเล่น
เออ กราฟเก่งมาก
รอนานไหมครับ ไม่นานจริงหรอ เราไปเดินเล่นรอบๆบ้างดีกว่า
ได้เดินเล่นรอบๆสวัสดีครับ
ซาลาเง
เออ 없어요 ย่า
啊，帅死了吧！别是因为你要跟我在永远在这里，好吧？
แต่ว่า
หล่อตายแล้ว
หล่อตายแล้ว
หล่อจนตายเลย
แล้วจะบอกว่า
ที่บอกว่าอย่าเพิ่งตายนะครับอยู่กับพี่ผมกัน
ผมก็พูดไม่ได้ไม่เยอะแต่ว่าจะบอกว่า อะไรนะ อะไรวะลืม อะไร เก็บ ไม่บอก
มือนี้ไว้สองคน
โอเค เรียกว่าปล่อยมืออีกแล้ว
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
พูดไปเมื่อกี้สามคำ
อะไรอะคำไหนอะ อ๋อชีง่ายว่าตัว แปลว่าอะไรไม่รู้
แต่ว่ารักผมเยอะๆนะครับ
อ๋อ
ปีใหม่นี้มีที่ไปเขาน์ดาวน์หรือยังฮะ ยังไม่มีเหมือนกันครับ
เฮ้ย
ยังไม่มีเหมือนกัน
ยังไม่มี
เดี๋ยวพี่แล้วบอก
โอเค
ปีนี้เราไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนดี
อยากไปด้วยไหม เออเรามีงานอะไรวะ
คือคิดอยู่ว่าวันนั้นจะวิ่งสัก5 งาน
โอ้
ไป ตั้งแต่เที่ยง
โอเคพี่วิ่งนะเดี๋ยวผมนั่งรถ
รถไฟ
ไฟ
ปีหน้าพี่ก็ได้นั่งรถออฟโรดแล้วพี่ รถพี่คงไม่มีใครได้ขับแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับไปรับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป turn
เออ
เราเอาไว้ขับมารับพี่
เออ
ทุกคน
ครับ
อย่าลืมมาดูนะครับวันนี้สนุกมากละครเวที
เออจริง
สนุกจริงๆนะ
สนุกจริงจริงหรือเปล่าดูแล้วเหรอ
มีใครดูไหมมีใครไปดูไหม
ดูแล้วจริงป่ะ
ตรงนั้นได้ยินไหมครับ
ชินจ้าดูแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ แต่ฉันไม่ค่อยได้ยิน
แต่ผมสารภาพว่าผมไม่เคยดูแฟNChan เลย
จริงเหรอ
จริง ไม่เคย จริงๆผมเกิดผมน่าจะเกิดทันนะ ไม่ทันเหรอ ทันเพราะว่าคำว่า20 ปีจะไม่ทันได้ไงผม23แล้ว
น้องยังสอดแตะอยู่เลยตอนนั้นอะ
เออ แต่ว่าผมไม่เคยดูเลยแล้วก็เนี่ยวันนี้ได้มาดูแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นความรักแบบวัยเด็กแบบน่ารักจริงๆอ่ะ
โอ้
ก็ไปดูได้นะครับไปดูได้ใครที่แบบไม่เคยดูแบบผมนะมีใครไม่เคยดูแฟNChan ไหม โอเคไม่มี
ไม่
ไม่มีเลย อ๋อเกิดไม่ทันเพิ่งเกิดวันไหนเมื่อวานโตวันนี้ ขอโทษนะครับจริงๆผมได้มุกมาจากทุกๆคนทั้งนั้นแหละ เอาหยอกเล่นหยอกเล่นขอโทษด้วยนะครับที่เคยถามว่าอันนี้พี่เพิ่งจบมหาลัยแล้วถามว่าจบเมื่อกี่ปีที่แล้วขอโทษด้วยนะครับ เออ ฮะยังไม่จบเก่งมาก เออ เก่งมากสู้ๆนะ
เรามีอะไรจะประกาศไหมนะ
ถามเฉยๆมันก็ไม่รู้จำไม่ได้
อะไร
โอ้น่ารักมาก
อ่ะ ข่าวดีคืออะไร
อ๋อ
ใครเป็นคนพูด ก็มีหนังไง
อ๋อ
เออ มันมีอยู่แล้วปีหน้าข่าวทุกข่าวมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว อ่าใช่ไหมฮะ ได้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เป็นไรอ่ะ
เอา ของออก
อันนี้มีใครมาตั้งแต่เช้าบ้างไหมครับ อุ้ย มาทำอะไรครับ
เขาอาจจะมาทำงานหรือว่าอาจจะมากินข้าวมาเที่ยวใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่เขามารอ
ไม่ใช่มารอผมเลยมารอผมกับพี่ต้าอู๋
เออ
เก่งนะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
อันนี้
เก่งมาก
เก่งสุดๆนะ
แล้วทุกคนไม่หิวกันเหรอครับเหมือนว่านัดแก๊งนี้ไปแล้วเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวไปกินหม่าล่า มากินด้วยกันไหม พี่อู๋ว่าไง ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
อ๋อ
มีขนมจีบอยู่
เออ
มันมีขนมจีบจริงๆ
จีบเหรอครับ
มันคงเป็นอย่างนี้นะ
ไหนจีบให้จีบดิ
จีบ
จีบให้ติด
เออ